สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับกับเฮลิคอปเตอร์นะครับเป็นงานซ่อมนะฮะที่ลูกค้าก็เอาไปเล่นนาน นานนาน <laughs> เอาไปเล่นนานแล้วนะครับผม
มีการคัดเอง
<laughs>
พูดเองคัดเอง
นะเล่นนานแล้วก็ มันก็เริ่มบินไม่ค่อยดีก็เอามา แก้ไขแล้วก็ ซ่อมเซตใหม่นะครับผมกับ UH วัน สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเป็น ไซส์สี่ห้าศูนย์มาบินกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่พัฒนาแล้วนะครับ แต่ว่านาทีบินยังได้น้อยอยู่นะครับ
พัฒนา
พัฒนาก็คือบินบินง่ายกว่าเดิมแล้วก็บินสู้ลมอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เปิดวิทยุนะครับแล้วก็เสียบปลั๊กที่เฮลิคอปเตอร์ แล้วก็พยายามอย่าให้มันเขย่านะครับนิ่งๆไว้นะครับแล้วก็ ต่างๆเนี่ยอยู่ตำแหน่งบนสุดนะครับ เฮดขยับแล้วนะครับ เออ นะครับ ช่างภาพเขย่า บอกให้นิ่งๆช่างภาพเขย่า เออเข้าท่า
ดีนะไม่มีเบื้องหลัง
อ่าฮะแล้วก็มาคำว่า จี พี เอส นะครับนี่ จี พี เอส
จี พี เอส
นะครับ โอเคเหมือนเดิมบินเลขแปดอัตโนมัติ Stop Run เหมือนเดิมร้อยขึ้นไฟเขียวนะครับฝั่งนี้นะครับมีไฟ
เก้าเก้าเก้า
แสดง จี พีเอส อยู่นะครับ
น้องอยู่ไหนอะ
ตอนนี้ อ่าอ่านะส้มกระพริบอยู่นะครับก็รอให้เป็นสีเขียว ตอนนี้เป็นเขียวแล้วนะครับ
เขียวแล้ว
นะโอเคมา test test เขียวแล้วมา
ก็เขียวแล้วแต่กล้องมันมองไม่เห็น
เห็นเห็นแล้ว
ไม่เห็น
เออเออไม่เห็นก็ไม่เห็น ห่างออกจากเฮลิคอปเตอร์ประมาณสี่ ห้า เก้านะครับมือซ้ายเหมือนเดิมมือซ้ายนะครับ คันเร่งต่ำสุดโยกมาทางซ้ายสี่วิหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับคันเร่งมาตรงกลางแล้วก็ run รอให้ใบพัดหมุนจนสุดเสียง รอให้ใบพัดหมุนสุดเสียงฟังนะครับ
กากกากกาก
สุดเสียงแล้วนะครับเร่งขึ้นไปหนึ่งขีดเลยค้างไว้เลยนะครับ โอ้โดดไว ถ้าไม่อยากให้มันโดดไวก็ต่ำกว่าหนึ่งขีดนะฮะ เอาไปหนึ่งครับไปหนึ่ง
ลงเทสใหม่เหรอ
อ่าไม่เป็นไร เมื่อกี้นี้เมื่อสักครู่นี้มันโดดไวนะครับ ก็เอาเกือบหนึ่งขีดนะฮะเดี๋ยวทำให้ดู มันก็จะโดดช้า ค่อยๆขึ้นเห็นไหมครับ โอเค อ่าโอเคโอเค
โอเค โอเค
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับผมกับ สี่ห้าศูนย์
ไม่ต้องตาม
สเกล สี่ห้าศูนย์ นะครับ อ่าดูหางนะครับดูซิว่าโบกไหม หางหางฮอไม่ใช่หางคน มีหางด้วยเหรอ ดูนะครับหางไม่มีอาการโบกให้เห็นเลยนะครับ นะ ไม่โบกนะครับโอเคแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับซ้ายไอ้ขวา ซ้ายนะฮะ เดินหน้า นะครับ เดี๋ยวบินเดินทางให้ดูนะครับไปในโหมด จี พี เอส ดูครับดู อ่าเอาสิ ไม่ว่าจะวนซ้ายวนขวาก็ไม่มีปัญหานะครับ วนขวาให้ดูครับวนขวาให้ดู แบนโค้งให้ด้วยครับเป็นไงครับ อืมบินซิ่งเฉย เอาสิ อ่า บินซิ่งได้แล้วนะครับก็ซิ่งได้แค่นี้นะครับเพราะว่าตั้งความเร็วไว้แค่นี้ครับ ลงก็ปล่อยมือนะครับ สี่ห้าศูนย์ อีกแล้ว <laughs> ยู เอช วัน สี่ห้าศูนย์ นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับมันเป็นอะไรที่แบบ อ่า perfect บินดีมาก อ่า ต่ำไปไหมต่ำเลยนะ
ทำอะไรถ่ายรูป
ถ่ายไหมได้ยัง
ไกลไป
โอ้มันไกลไปเนี่ยอ๋อไกลไป ลืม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 ว่าไม่ได้เอากล้องมา
ไม่ได้เอากล้องมา
อ่าไง
ทำไมมืดวะ
เออให้มันเห็นฉากหน่อยเออ เอออุ้ยสวยจริงๆช่างภาพนี่สั่งได้
หมุนไม่
หมุนหน่อยอ่า ตัวนี้เล่นแบตเตอรี่ขนาดสามเซลล์นะสามเซลล์ สามเซลล์นะครับ
ไม่เห็นหรอก
อ่าไม่เป็นไร นะฮะ rudder นะครับหมุนรอบตัวเองนะฮะเห็นไหมเอ่ย
เห็นแล้ว
ดูนะครับ สวยมาก อยากชมนะครับว่าบินได้สูงไหมกันเนี่ยขึ้นไปเลยนะครับ
บายบาย ไปเด้อ
อ่า
<laughs> ไปเด้อ
เป็นไงครับ สูงพอใจไหมครับ
มัน มันสูง
ปกติสเกลเราก็ไม่เล่นสูงแบบนี้นะฮะ แต่มีบางท่านขอมาว่าโอ้บินสูงๆได้ไหมได้ครับ
แต่กล้องมองไม่เห็น
อ่า เนี่ยปัญหาปัญหาของผมอยู่ตรงนี้นะครับ บินไกลๆบินสูงๆมันมองไม่เห็นนะฮะ
แต่กล้อง
ผมก็เชื่อว่าท่านผู้ชมก็ไม่เห็นเหมือนกันนะครับ ดังนั้นผมจึงไม่บินสูงนะครับ ถ้าอยากจะบินสูงๆก็ซื้อกับผมแล้วไปเล่นเองนะฮะ <laughs> จะได้เข้าใจว่าทำไมถึงไม่บินสูงนะครับ
เดี๋ยวมาเด้อ ไปหาบันไดก่อน
อ๋อ
มันสูง <laughs>
มันสูงใช่ไหม ก็ไม่ว่าเราจะบิน ไปไหนก็ตามที่เราอยากจะไปเลยนะฮะ บินซ้ายบินขวา วนไปจอดตรงนู้นตรงนี้ ก็ได้หมดนะหลงก็เนี่ยปล่อยมือ หลงก็ปล่อยมือ ก็
มาแล้ว
นะลืมลืมลืม เดี๋ยววิ่งออกกำลังกายก่อน เหนื่อยเหนื่อย
ไม่อยากเห็นนะ
ก็เป็นอะไรที่ control ง่ายมากๆนะครับกับเฮลิคอปเตอร์ UH วัน ลำนี้นะครับ เป็นไงครับ การควบคุมมันเป็นอะไรที่นิ่มนวลนะฮะดูมือนะครับ เขาเรียกอะไร elevator อ่าเห็นไหมครับไม่ว่าจะเดินหน้า หรือถอยหลัง นะครับ เดี๋ยวนึงนะเอาขวาออกไปหน่อย เอาซ้ายเข้ามา นิ่มนวลครับหันหาง ปึ๊กเห็นไหมอยู่เลย ปึ๊บไม่มีแถม เห็นไหมครับนิ่มนวลโอเคเอาเครื่องลงแล้วครับ กว่าจะเสร็จเหนื่อยเหมือนกันลำนี้เอาลง เกือบหนึ่งขีดนะครับเกือบหนึ่งขีด เห็นไหมจะลงแบบนี้เลย slow motion
ท่าน
เออ slow motion ถึงพื้นแล้วก็ stop โอเค เข้าใจเข้าใจไหม
อืม อืม
โอเคไม่เป็นไรไม่เข้าใจก็ดูใหม่อีกรอบนะครับ <laughs> ดูหลายๆรอบนะครับผมนะฮะ
ดูจนกว่าจะเข้าใจ
อ่าดูว่าจะเข้าใจดึงปลั๊กที่เฮลิคอปเตอร์ออกนะครับ ไปสวิตช์ที่รีโมท ที่วิทยุ นะครับผมก็แค่นี้เองนะครับกับการเล่นเฮลิคอปเตอร์ นะครับ บินไม่เป็นก็เล่นได้เพียงแค่ว่าท่านดูคลิปของผมบ่อยๆนะฮะบินเป็นแน่นอนโอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรใส่ฝาครอบคืน ก็เล่น เล่นนานแล้วแหละลำนี้นะก็ ก็ก็คุ้มคุ้มนะคุ้ม <laughs> ขาสกีหักไปหลายคู่ <laughs> นะครับผมก็
ใครทำหัก
ก็ลูกค้าเขาก็เล่นเขาก็ก็เป็นธรรมดาแบตหมดกลางอากาศบ้างอะไรบ้าง <laughs> หล่น นะฮะแต่ก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะยังคงหล่ออยู่
ผ่านศึกมาเยอะดูข้างหลังอะ
ไม่เป็นไรก็ก็ยังถือว่าหล่อนะฮะยังสวยอยู่ หล่อหรือสวย <laughs> ฝากด้วยนะครับสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ตรถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรี RC ปากช่องบินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับผม ฝากช่องทาง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ แค่นี้นะ แค่นี้นะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย